ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวอภิญญา สุทธิเพศนะคะ รหัสนิสิตนะคะ 6614551655 นะคะเป็นนิสิตนะคะ สาขาวิศวกรรมความปลอดภัยนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งวิชานี้นะคะก็คือเป็นวิชา Computer Application นะคะ ซึ่งอาจารย์ประจำวิชาก็คือศาสตราจารย์ ดร.ธงไชย โรหิตดิษฐ ศรีนพคุณค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาสอนในการใช้โปรแกรมนะคะ สร้างตัวแบบจำลองบันไดเลื่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าสามารถสร้างได้อย่างไรบ้างนะคะโอเค เริ่มเลยนะคะ ก็จะไปที่ตัวหน่วยของเราเนาะ view นะคะ ก็จะไปที่เปลี่ยนหน่วยเป็น SI นะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะไปที่ view นะคะ edit snap grid นะคะ เราจะตั้งค่าอยู่ที่ 0.5 แล้วก็กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาปรับตัว view นะคะ เป็นตัวนี้เนาะ เป็นตัว top view นะคะ switch to the top view ค่ะอนุญาตขยับตัวนี้เนาะโอเคหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การสร้างบันไดขั้นแรก ซึ่งการสร้างบันไดขั้นแรกนะคะ เราจะมาที่ตัวนี้ก่อน add a rectangular room นะคะ x 1ของเราเนาะ เราจะตั้งค่าเป็น 0 ค่ะ x 2เป็น 0 x 3ขออภัยค่ะ x 1เป็น 0 y 1เป็น 0 นะคะ y 2ของเราจะเป็น 10 y 1 x 2ของเราเป็น 10 นะคะ แล้วก็ y 2ของเราเป็น 9 เนาะ แล้วก็กด create นะคะ ก็จะเห็นมุมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งชื่อชั้นแรกของเราว่าเป็น lower นะคะ lower rooms โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสร้างชั้นที่ 2 กันเนาะ โดยการสร้างชั้นที่ 2 นะคะ เราต้องการให้มีความสูงมากกว่าเดิม 3 เมตรนะคะ เราก็จะไปกดเลือกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ add new ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีความสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาสร้างชั้นนะคะ โดยการ copy ชั้นที่ 1 เนาะ copy นะคะ เป็น 1 ซึ่ง x ของเรานะคะ จะใส่ค่าไปอยู่ที่ 15 เมตร z ของเราจะอยู่ที่ 3 เมตร เนื่องจากมันมีความสูงเป็น 3 เนาะ แล้วก็ copy move นะคะ ตัวนี้ lower room underscore 1 ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น upper มาดูกันได้ที่ตรงนี้เนาะว่ามาหรือยังโอเคค่ะ ก็จะได้ lower กับ upper ขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปการที่การสร้างบันไดเนาะ เราจะเลือกใช้เครื่องมือที่เรียกว่าตัว create stair between two edge by using a point on each นะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะตั้งความกว้างที่ 150 เซนติเมตรนะคะ ก็จะไปลากจุดกันเลย โอเค แล้วก็จะได้บันไดอันแรกของเราออกมานะคะ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ นี่ขอเป็นสีน้ำเงินละกัน โอเค นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปกำหนดการเคลื่อนที่มันเนาะ เป็นลบ x ตัวนี้เปลี่ยนเป็น speed constant นะคะ หลังจากนั้นอันนี้เราขอเปลี่ยนชื่อเป็นตัวleft down เอ้ย right down โอเค พอเราได้ right down เสร็จแล้วนะคะ เราต้องไปสร้าง left down เนาะ เราก็จะกด copy นะคะ คลิกเลือกไปเลยถ้ามันมาด้วย กด Ctrl ไปหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นตัว left down นะคะ โอเค การตั้งค่าถูกต้องเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวาดตัวบันไดขึ้นด้วยนะคะ ใช้โหมดเดิม copy นะคะ ลงมา มาด้วยก็แบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เปลี่ยนนะคะ จากลงเนาะ เป็นขึ้นนะคะ speed constant เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น right up ค่ะ เหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เปลี่ยนชื่อเป็น left up ก็จะได้บันไดออกมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาวาดบันไดกลางกันนะคะ ซึ่งบันไดกลางก็ใช้คำสั่งเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนความกว้างนะคะ เป็น 100ค่ะ วางไว้ตรงนี้เลยโอเค พอถ้ามันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็มาปรับ โอเค ไม่ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นcenter นะคะ เป็น Central Stair โอเค แต่ว่าตัวนี้นะคะก็ตาม default เลยทั้ง speed แล้วก็ one way นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปการที่การสร้างประตูเนาะนะคะ ก็จะไปที่ add a new door นะคะ โดยการ add a new door นะคะ ก็จะใช้ความกว้างเท่ากับประตู เท่ากับบันไดกลางนะคะ แบบนี้เนาะ โดยตั้งชื่ออันแรกนะคะว่าเป็น lower exit ค่ะ ตัวที่2นะคะ เราจะไปสร้างประตูด้านบนนะคะ ใช้การ copy นะคะ copy mode x นะคะ ก็จะอยู่ที่ 25 นะคะZ ของเราจะเป็น 3 ตามความสูงที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็เลือก copy ค่ะ ตั้งชื่อเป็น upper exit ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่มที่ตัว occupant source นะคะ ซึ่งชื่อนะคะก็จะถูก occupant source นะคะ แล้วก็มาตั้งค่า x 1นะคะ เป็นตัว 0 y 1เป็น 0 ค่ะ x 2เป็น 2 แล้วก็ y เป็น 9 ค่ะอ๋ออนุญาตแก้ไขอีกสักรอบนะคะ โอเค แล้วเราก็กด create ได้เลย แล้วก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็เลือก copy อีกครั้งนะคะซึ่งพอเรา copy ไป copy ก็จะ 1 นะคะ x ของเราเป็น 23 y เป็น 0 นะคะ z ก็จะเป็น 3 เราก็เลือก copy ได้เลยค่ะ ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง อันนี้นะคะก็จะเป็น lower นะคะ ตัวนี้จะเป็น upper โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปสร้างโปรไฟล์นะคะ เลือกที่โปรไฟล์ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ มีตัว default ตัวแรกเนาะ เราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ rename กันเลย เป็น standard เนาะ standard คลิกโอเคค่ะ ไปตั้งค่าที่ movement นะคะ ตรง escalator นะคะ จะถูกเป็น stand anyway นะคะ restriction นะคะตัว use stair นะคะ from list นะคะ reject เราจะเลือกเป็น central stair แล้วก็กดโอเคนะคะหลังจากนั้นก็เลือก apply ค่ะ เราจะเพิ่มอีก 2 ตัวนะคะ ตัวที่ 2 ของเรานะคะ จะชื่อ walker เนาะ โอเค walker แล้วก็จะคลิกโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะตัว characteristic ของเรานะคะจะเป็น 1 movement นะคะ ตรง escalation เป็น walk นะคะ แล้วก็ restriction นะคะ use stair from list นะคะ reject from central stair คลิกโอเค แล้วก็ apply ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะหนึ่งตัวของเราชื่อ stepper คลิกโอเคค่ะ stepper ของเรานะคะ ตัว movement นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น walk เนาะ แล้วก็ restriction นะคะ use stair from list นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนจาก reject เป็น accept นะคะ เลือกเป็น central stair โอเค หลังจากนั้นตัว use escalator นะคะ เป็น none แล้วก็คลิก apply แล้วก็กดโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปกำหนด behavior เนาะ ก็จะไปที่ค่ะ ไปที่ตัว behavior นะคะ โอเค ตัวแรก โอเค ตัวแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า exit upstairs action ของเรานะคะ โอ้โอโอเคกลับมาใหม่ exit upstairs ค่ะ อะไรอีกครั้งค่ะ exit upstairs ตัวนี้เนาะ เลือกเป็น go to exit นะคะ exit เลือก any เลือก choose นะคะ อันดับแรกเราก็จะเลือกเป็น upper exit ก่อนนะคะ ก็คลิก create โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะไปที่behavior อีกตัวนะคะ ก็จะตั้งชื่อว่า exit downstairs ตัวนี้ go to exit เหมือนกัน exit นะคะ เลือก choose เป็น lower exit แล้วก็คลิก โอเค ค่ะ โอเค พอเราสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่ตัว Occupant Source นะคะ ตัว Lower ของเรา เราจะไปกำหนด flow rate กันนะคะ เราจะเลือก from table นะคะ ซึ่งก็จะตั้งค่าดังนี้ 0 เป็น flow rate เป็น 2 นะคะ 1 flow rate เป็น 2 วินาทีที่ 100 flow rate เป็น 2 นะคะ insert 101 ตัวนี้เป็น 0 นะคะ โอเค หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะกดโอเค นี่นะคะ ตัว enforce flow rate นะคะ เปลี่ยนเป็น yes นะคะ profile นะคะ strainer เรากำหนดเป็น 50 30 20 ตามนี้นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ หลังจากนั้นตัว behavior นะคะ ก็จะเป็นตามนี้ก็โอเคได้เลย ตัว upper เนาะ ตัว upper ทำเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนเป็น 2 เปลี่ยนเป็น 2 100 เป็น 2 insert low นะคะ 101 ตัวนี้ใส่เป็น 0 โอเค โอเค หลังจากนั้นนะคะ เป็นตัว profile ใส่ค่าเดียวกันเลย 50 30 20 โอเคค่ะ หลังจากนั้นตัว behavior นะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 100 ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 0 คลิกโอเคค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาในรูปแบบไหนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปกดที่ run นะคะ ที่เซฟได้เลยเรามาดูผลกันเนาะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ฟีเจอร์มันอาจจะยังมาไม่ครบเนาะ เนื่องด้วยว่าจากการดาวน์โหลดนะคะ ตัวคนอาจจะเห็นไม่ชัด โอเคค่ะ เรามาดูผลกันเลยเนาะ อันนี้มันจะไม่ได้เห็นเป็นตัวคนนะคะ เนื่องด้วยว่าการตั้งค่าการตอนโหลดโปรแกรมเนาะ มันก็เลยจะยังไม่เห็นเป็นตัวคนนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นในรูปแบบของการเคลื่อนที่นะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูไปจนจบเลยเนาะว่าการเคลื่อนที่ทั้งหมดจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่เข้าประตูเข้าออกนะคะ คนขึ้นคนลง บันไดกลางนะคะ เพราะว่าตอนที่ติดตั้งเหมือนจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็จะยังไม่สามารถลบแล้วก็โหลดใหม่ได้นะคะ ก็เลยจะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็ยังสามารถรันผลออกมาให้เห็นได้ชัดเหมือนกันค่ะ ก็จะหมุนให้ดูรอบๆ ขออนุญาตรีไปเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะค่อยๆหายไปกันแล้วนะคะ ในช่วงวินาทีท้ายๆเนาะโอเคค่ะสำหรับการสร้างบันไดเลื่อนนะคะ แบบจำลองบันไดเลื่อนก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นยังไงก็สามารถติชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ